สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้ว มาเบิ่งคนขี้ดื้อบ่นี่บ่ ดึงหยังน่ะ ดึงหยังน่ะ คานเป็นแล้วก็ไปเบิดแล้วบาดนี้ สิดึงนะบาด เออ บ่ยืนนะลูก บ่ยืนนะ มันหลุดละหะ มันหลุดละหะ เอ้ย ดื้อแล้วบาดนี้ ส่องเบิ่งหยังอะ ส่องเบิ่งหยังอะนะ บ่ อีหล่าส่องเบิ่งหยังอะ ฮะ บ่ยืนเด้อ เพิ่นสิเกาะเด้อ เพิ่นสิยืนขึ้นได้เพิ่น ว้าย ดื้อแท้นี่ บ่ บ่ดื้อ บ่ดื้อเด้อ บ่ดื้อเด้อ อีหล่าสิเปิดเอาหยังลูก ไว้ซะนะ ไว้ซะนะ งามบ่ลูก โตหยังอันนี้ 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 โตหยัง โตหยัง หึ มีบ่ เห็นบ่ปุ้ง ฮะ ฮะ นี่ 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 ปุ้งนี่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่การ์ตูนนี่ นี่ นี่ เฮ้ย บ่เอาแล้วลูก บ่เอาแล้ว ไป ไปหลิ้นอยู่นอก ไป ไปขี่รถ ไปลูก ไป ไปขี่รถ ไป ไปเลย ไปเลย ไปขี่รถเลย ไปเลย แม่จ่อยไปไปนี่ แม่จ่อยไปไปนี่ ไป ไปขี่รถ ไป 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 ไปขี่รถอีหล่า ไป ไปลูก ไป โอ้ ไปขี่รถไอ้นี่ จ๊ะ <laughs> จ๊ะ ให้แม่บ่ ฮะ อีหล่าไปลื้อเอาหยังในตู้ หึ คือลื้อแท้ บ่ไปเลย บ่ไปเลย ตกเลยทางนั้น บ่ไปลูก บ่ไปทางนั้น ตึม มีหยังนะคะ มีหยังนะคะ หืม อาทุจ้านะ อาทุจ้านะกว่า จับหยังหูนะ คันบ่ อาทุจ้านะกว่า อาทุจ้านะกว่า เอาคือหลีกหูเจ้าของ เบิ่งแม่เบิ่งให้ คันบ่ คันบ่ลูก คันบ่ คันหูบ่ กินบ่น้ำส้ม พี้ บ่อนกินพี้ ไผสิไปอมมาฮะ นี่ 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 หมาเห่ายังบะ หมาเห่างัว หมาเห่างัว หมาเห่างัวบ่ลูก หึ หึ มา คานมาบัดนี้ คานมาละ เพิ่นขี้ดื้อวะนี่ วะ เพิ่นขี้ดื้อวะนี่ โอ้ นั่งเก่งนะบัดนี้ ไปทางใดบัดนี้ ไปทางใดบัดนี้ มาพี้ งัวบ่ลูกบ่ งัวบ่ มาพี้ มาทางหน้าพี้ โอ๊ย มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาพี้ไว้ คานมาลูก คานมา คานมา เอ้า ย่อขึ้นสูงแท้ ย่อขึ้นสูงแท้ เฮ็ดหยังน่ะ คานอันนั้นบ่ ว้าเด้อ มาพี้ลูก เฮ้ย คือถอยหน้าถอยหลังแซวกัน โตยังอันนี้ โตยังอันนี้ มาละ เอาไว้ เย็นบ่อยู่เนาะ เย็นบ่ เย็นจิจ้วยบ่ลูก มาได้ไหม อึบ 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 กระเป๋าน้อยไผงามแท้น่ะ มีเงินบ่กระเป๋าน้อย มีเงินบ่กระเป๋าน้อยหั้นนะ เอาละ เสียงหยังน่ะ ค่อยลูก ค่อย ค่อย พี้ มาทางพี้ มาทางพี้ พี้ จ้ะ ไสลูก อีหล่าสิไปไส อีหล่าสิไปไส จ้า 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 หือ โอ้ ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ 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 ค่อยแล้ว ไปสิเฮ็ดแฮงแท้ ค่อยเด้อลูกเด้อ ค่อยเด้อ ใช่ลูก หือ จ้า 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 ใช่ลูก มาเด้ย วาสนา เฮ็ดหยังลูกนะ อึ๊บ อึ๊บ โตเอาไปแฮงลูกกะเลีย ค่อยๆ ลูก เออ แบบนั้นแหละ ค่อย ค่อยไป อึ๊บ ค่อยลูกค่อย โอ้ นั่งบ่ลูก อีหล่าสินั่งบ่ อีหล่าสินั่งบ่ลูกบ่ หือ หือ อีหล่าสินั่งบ่ ไป นั่งเขามักเยอะนี่ ไป มาเลย มานี่ลงมาทางนี้ เดี๋ยวหัวสิปกค่ะ มาพี่ มาพี่ อันพี่ เดี๋ยวหัวเจ้าสิไปปกใส่กำแพงค่ะ ใช่ไหมพนัก ย่อขึ้นสูงแท้ ค่อยๆ ไปติลูก เออ อีหล่ากระตูดไปอีกอันนี้ โอเค ไปได้ไหม เฮ้ย ลมเย็นจ้วยๆ ไปลูก เห็นบ่ซะ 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 หือ หยับมาอีก หยับมาอีก เดี๋ยวหัวปกอ่ะ เดี๋ยวหัวสิปกใส่ไม้พนักฮะ ไป ไป อีหล่าไปทางไหนลูก หือ เบิ่งแม่สินั่น อึ๊บ อึ๊บ เย็นอยู่ได้อยู่ เย็นอยู่ได้อยู่เนาะพี่
โกโก้อยู่นี่ บ่
<laughs> โกโก้อยู่ สินอนก็บ่นอน นักกระเป๋าน้อยยะเคยนี่วะ ว่า อึ๊บ อึ๊บ ไปลูกหล่า หันไป โอ้ย ย่อขึ้นสูงแท้เด้ ก้นฮะ ไปสิไปแนวนั้น อึ๊บ อึ๊บ ได้บ่ลูก ได้บ่ <laughs> หาทุกวิธีทางฮะ โกโก้โกโก้อยู่ อึ๊บ อึ๊บ ตูดไปทีละหน่อย เอามือก้าวไปนำเนี่ยลูก ได้บ่ลูก ว้าย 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 ตึม เมื่อยแล้ว เอ้า สิไห้ว่าซะ เฮาสิไห้ เบิ่ง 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 ตาในใน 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 <laughs> หั่น ประตูปิดแล้วบัดนี้ ประตูปิดแล้ว วาสนา วาสนาเอ้ย วาสนา จ๊ะเอ๋ลูกหล่ะ อึ๊บ อึ๊บ ค่อยคลานลูก ค่อย ค่อย อึบ ตึม <laughs> อึบ ตึม ที่ละ บ่นอนกับพี่น้องกันเนาะ กองโกะกองโก้ยอยู่จนเฒ่าเพิ่นนอนพุ้นแหละ วาสนา วาสนาเอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังลูกนะ กงโกะกงโก้ยอยู่ เบิ่ง เบิ่ง หันหน้ามาพี้ดู หันหน้ามาพี้ดู มา มาหาแม่จ่อยพี้ มาไว มาไวลูกหล่า มาไว กะเลิก กะเลิก มาเลย โอ้ มา มาลูก มา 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 แม่สิอุ้มนี่ มา มาเลย มาเลย คลานมาเลย ตะในใน มาเลย โอ้ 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 เก่งแท้นี่ โอ้ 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 เก่งแท้เอ้ยนี่เอ้ย เก่งแท้เอ้ยนี่เอ้ย ไห้ ไห้ลูก ไห้ ว้าย อะตึม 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 โอ้ยลูก โอ้ย สาดดังบ่ เฮ้ย เฮ็ดหนังอะหัว เฮ้ย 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 เสียงหยังน่ะ เสียงหยังน่ะ หึ ไผ อึ๊บ ไผ ผู้ไปทางผู้มันจังบ่เจ็บ มา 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 อยากให้แม่อุ้มบ่ ฮะ ฮะ เสียงหยังน่ะ หึ มา ยับอีก ยับเข้าอีก ยับไปอีก ใช่ลูกชาย มา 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 ว้าย เติมพลังแล้ว เมื่อยจังเลย เติมพลังแล้ว อีหล่าเติมพลังบ่ อันนู้น แมม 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 เติมพลังบ่ หืม หืม เมื่อยบ่ เมื่อยละ หืม อีหล่าเมื่อยคานนะบ่ เมื่อยบ่ หืม โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปแม่นเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้วาสนาเมื่อยคานเด้ <laughs> เติมพลังกันเด้อนะ นะ โอเค ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี